กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศยามเช้าๆครับอรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน บรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับพี่น้อง ที่โรงเรียนบ้านบัวนะครับ ตอนนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ บรรยากาศยามเช้าๆ วันพักแรม ตื่นเช้ามากก็เตรียมตัวครับ โอ้ช็อตเด็ด <laughs> เตรียมตัวครับ เตรียมตัวเก็บของเก็บของ เคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายไปยังวัดนะครับ สถานที่ทำการแสดงของเราวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่บ้านคำเสนนะครับ ตำบลซุ่มสร้างครับ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับพี่น้องบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ เห็นก่อนไผ่ยามเช้าเบ้ยสวยงามครับทีมงานกำลังลุกครับ กำลังขยับเคลื่อนย้ายครับ เตรียมตัวเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายสถานที่ไปยังหน้างานครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆยามเช้าครับกับมื้อเช้านี่ครับ เพิ่งจะเห็น ตื่นขึ้นมาเพิ่งจะเห็นนะครับ บ่รู้ว่าได้คนหรือยังนะครับพี่น้อง บอลกับบ่ฮู้นะครับว่าได้คนหรือยังนะครับ เห็นแม่โพสต์ตั้งแต่หกโมงหกชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ผู้ใดครับสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ทางพ่อแต้มครับแม่เพิ่นนะครับบอสนนท์เพิ่นรับสมัครคนขับรถบัสนะครับ รับสมัครคนขับรถบัสหนึ่งตำแหน่งนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักไปถาม ทักไปโทรไปสอบถามได้นะครับ สอบถามทางด้านพ่อแต้มนะครับ พี่น้อง สนใจก็สามารถโทรไปสอบถามก่อนนะครับ ว่าบอลกับบ่รู้นะครับ ว่าเพิ่นได้คนหรือยังนะครับ นี่ก็มาแจ้งข่าวนะครับ สนใจทักไปที่เบอร์ ศูนย์หกห้า นะครับ เจ็ดแปดเก้า ห้าหกเก้าสาม นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดแปดเก้า ห้าหกเก้าสาม ครับ เบอร์พ่อแต้มนะครับ ลองทักไปสอบถามเบิ่งนะครับ ตอนนี้สนใจอยากได้ต้องการคนขับรถบัสหนึ่งตำแหน่งนะครับ สนใจอยากได้คนขับรถบัสหนึ่งตำแหน่งคุณสมบัตินะครับ ไม่ดื่มสุรา รู้เส้นทาง ดู จี พี เอส เป็น เว้าง่าย อย่าเว้ายาก
เอาไปได้ที่ห้อง
สนใจทักไปสอบถามก่อนใดครับพี่น้อง ไอ้เหลียวเฮ็ดหยังเนี่ยนี่ก็แก๊กแก๊กได้เช้าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเคลียร์พื้นที่ก่อน เพราะว่ามันรก
บอลกับพ่อในเคลียร์เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเคลียร์ด้านหลังรถทำความสะอาด ตั้งตู้แล้วก็จะเคลียร์ใหม่เบิดครับ เซ็ตตู้เซ็ต
นานๆที
เซ็ตตู้เซ็ตโต๊ะเอามื้อคืนเซ็ตได้สี่ตู้
ก็ได้
หนาวครับ ดึกก็เลย ขึ้นนอนพักผ่อนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ตั้งตู้เดินสายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเคลียร์ความสะอาดเคลียร์ใหม่เบิดเลยครับ ให้มันแปลนเคลียร์รถเจ้าของนั่นแหละครับพี่น้อง ของเริ่มหลายแล้วครับ เริ่มรกอะ ก็ยามเช้าก็ บรรยากาศนี่แหละครับพี่น้องท่านมีหยังหลายครับ ก็หลายๆ ทำบรรดาศิลปินแดนเซอร์เข้าก็ยังนอนพักผ่อนอยู่นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นจะเดินทางจักโมงครับแต่ทีมงานเฮาก็น่าจะจักหน่อยครับสายๆจักหน่อย ก็จะเดินทางไปตั้งเวที เตรียมความพร้อม รถบัส ลืมบอกครับพี่น้องรถบัสเป็นรถบัสป้ายเหลืองนะครับ หกล้อป้ายเหลืองนะครับ ถ้าสนใจก็ลองโทรไปสอบถามทั้งพ่อกับพ่อก่อนก็ได้นะครับ ดูบรรยากาศเย็นๆเลยครับยามเช้า เป็นพื้นที่โรงเรียนนะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณกำลังแรงใจครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ